ก็สวัสดีนะครับนะนะนะฮะวันนี้ก็มาตกปลาอีกเช่นเคยนะครับผมหมายก็คลองธรรมชาติครับ เดี๋ยวให้ดูหมาย นะหมายก็เป็นคลองธรรมชาติยาวไปยันนู่นเลยนะครับ ตามทุ่งนานะไปออกหมายกัน เข้าหมายฮะ น้ำลดลงเยอะนะ นะน้ำลดถือว่าลดลงเยอะอยู่ ไปนู่นกันเลยครับ จะมีตัวไหม เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นหนอนยางจากค่ายหันษานะฮะ เรียบร้อยฮะ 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 โอ้โห กัดอย่างแรง ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่า เรียบร้อย แต้มแรกครับผม มาเลยฮะ นึกว่าไม่อยู่นะสายไม่วิ่งนะครับ ใส่ดีเลยอ้วนตึ๊บ หนอนยางครับผมจากค่ายหันษา ทะลุ โอ้อ้วนมาก นี่ ไปครับหาแต้มกันต่อครับผม แต้มแรกมาแล้ว ได้แต้มแรกไปแล้วนะครับผม เจอแม่คอครับ เรียบร้อยเลยทีนี้ แม่คอกผมเล่นผมแล้ว